สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมาพบพ้อกับกินไปแซ่บไปคือเก่าค่ะห่างหายไปโดนพี่น้องจ้า ข้าตะไปท่องเที่ยว หัวตะกลับมาจ้ะพี่น้อง มาจ้ะมากินมื้อนี้มาถอดหัวถอดหางมาหอดกับถอดหัวถอดหางได้จ้ะพี่น้องจ้าได้หยังมาตีซอยจุค่ะซอยจุค่ะ น้ำจิ้มดีขมๆจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ อยากหลายพี่น้องอยากกินหลายมาเดินมาเดินมากินนำกันพี่น้องมาจ้ะ อันกลับมาก็มากักตัว7 มื้อจ้ะพี่น้องเพราะว่า อันมีเพิ่นว่าคันมี ใบฉีดวัคซีนเนาะจ้ะ ครบ2โดสเพิ่นก็ให้กักตัว7 มื้อเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ กักตัวแล้วเรียบร้อยก็ออกมาแล้วจ้ะพี่น้องออกมาแล้วก็ กลับบ้าน3 มื้อเนาะค่ะ ก็กลับมากรุงเทพเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ มาบัดนี้เริ่มมาเฮ็ด เริ่มมาพบพ้อพี่น้องอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องบ่หลายอย่าห่างมากินก่อนจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเป็นนั่นชิ้นยาวๆจ้ะเฮ็ดเป็นลูกเต๋าจ้ะ มากินนำกันพี่น้องผักก็มีมากมายเยอะแยะจ้ะพี่น้องจ้ะ ขมิ้นขาวจ้ะพี่น้องใบโหระพา ผักสลัดแล้วก็กระเจี๊ยบค่ะพี่น้องจ้าแล้วก็มะระเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ อันใบผักแพรวจ้ะพี่น้องแตงกวา จ้ะคำแรกพี่น้อง ถอดหัวจ้ะขอโทษขออภัยอันพี่ๆน้องๆที่ว่ากินดิบนะจ้ะพี่น้องจ้ะ มาจ้ะมากินนำกัน บ่ว่าหลายอย่าห่าง นี่จ้ะมุม แซ่บ ถูกใจหลายพี่น้อง มาละพี่น้อง ผักขี้ริ้วหรือคันไทนา พี่น้องจ้ะ มาจ้ะ ห่างหายไปโดนอย่าเพิ่มลืมกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เอามีสิออกเหนียวๆแน่พี่น้อง หอมจ้ะ แซ่บ มาลองตับกันจ้ะพี่น้อง พี่น้องข้อยเห็นช้อนอยู่นี่ไปใส่นอช้อน หยิบช้อนให้หน่อยได้ไหมคะ หวานจ่อยๆพี่น้องจ้ะ พี่ๆน้องๆมันก็จะสงสัยนะจ๊ะว่า หายไปไสโยนเมื่อกี้ หายไป 3 เดือนจ้ะพี่น้อง 3 เดือนพอดีจ้ะ สดกันจ้ะพี่น้อง มุม พี่น้อง ตอนแรกว่าสิไปเดือนเดียวพี่น้อง บาดทีนี้คิดไปคิดมาอยากฉีดวัคซีนจ้ะก็เลยไปฉีดวัคซีนจ้ะ ก็เลยได้อยู่ยาวพี่น้องจ้ะ วัคซีนไปฉีดที่พุ่นก็ฉีดง่ายๆพี่น้องฉีดฟรีพร้อมจ้ะ แล้วก็ ย่างเข้าไปก็ บ่ต้องถ่าคิวโดนจ้ะพี่น้อง ย่างเข้าไปเพิ่นก็ เขียนชื่อเขียนหยังให้เพิ่นก็ได้ฉีดเลยจ้ะพี่น้องเพิ่นก็ให้นั่งถ่าเข็มแรก15นาทีนะจ้ะ เข็ม2ห่างกัน28มื้อจ้ะ แล้วก็เข็ม2พัก5นาทีก็ย่างออกมาได้จ้ะพี่น้องจ้ะ มามุมจ้ะ แซ่บ เดี๋ยวกลับมาหาพี่ๆน้องๆคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องอย่าเพิ่งลืมกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปพุ่นกับม่วนอยู่พี่น้อง ไปหาเก็บเห็ด ไปเก็บเห็ดเผิงมาได้หอบนึงนี่แหละพี่น้อง หังบ่ฮู้จักเห็ดค่ะก็เลยบ่กล้าเอามากิน เก็บแล้วก็กองไว้อยู่ในป่าล่ะพี่น้อง <coughs> แซ่บ ตับจ้ะ ไปพุ่นชุดหอดตำหุ่งพี่น้อง ก็ได้กินอยู่แต่ว่า ไปซื้อแพงจ้ะน้อยน้อย300พี่น้องจ้ะ ยอมตำเอา หมูไม่กินด้วยกันจ้ะ แซ่บ กลับมาฮอดโรงแรมมากักตัวว่าสิเฮ็ดคลิปพี่น้องเฮ็ดบ่ได้ เป็นไข้หวัดพี่น้อง ตอนแรกตกใจนึกว่าเจ้าของติดโควิด บัดที่นี่เช็คแล้วเช็คอีก หมอว่าบ่เป็นหยังว่าซั่นสงสัยแพ้อากาศเพิ่นก็เลยเอายาแก้แพ้มาให้กินค่ะ นอน 2-3 คืนเลยจ้ะพี่น้อง นอนแบบสลบสไลจ้ะ แซ่บ เป็นจั่งใดพี่น้องสบายดีบ่ บ่ได้เว้ากันโดน ไปพุ่นก็ว่าสิไลฟ์สดว่าสิทักทายพี่ๆน้องๆเนาะจ้ะ ยาก โอ้ยแซ่บพี่น้อง ถูกใจหลาย เนื้อเสือค่ะ เจ้า น้ำจิ้ม ร้านเฮ็ดให้แซ่บแซ่บพี่น้อง ขมอำลำ หลานชายก็อยู่นี่ล่ะ เคิ่งชายเคิ่งคนพี่น้อง <laughs> ให้มานั่งกินนำก็บ่กล้า ซั่นบ่อยากเข้ากล้องพะนะ แซ่บ ตอนลูกเต๋าพี่น้อง กำลังกิน กำลังพอคำ พอดีคำ ไปฉีดวัคซีนเข็ม 2 พี่น้องเอ้ย นึกว่าสิบ่เป็นหยัง ไข้ นอนซมอยู่คืนหนึ่ง โมมจ้ะพี่น้อง เนื้อสดๆ พี่น้อง แซ่บ เสียดายบ่มีอันแนวฆ่าเชื้อนะพี่น้อง มาคำสุดท้ายพี่น้อง มากินสู่พี่สู่น้องเบิ่ง มารายงานโตจ้ะ หายไปโดนพี่น้องจ้ะ คำสุดท้าย มาโมมนำกัน นี่จ้ะ ตับหวานๆ เพื่อพี่เพื่อน้องทุกคน คิดฮอดคิดถึงเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ อย่าเพิ่งลืมกันเด้อจ้ะ คือเก่าล่ะจ้ะ ฝากเป็นกำลังแรงใจกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ มาโมม แซ่บ เจี๊ยบ เหลืออยู่จ้ะ กินบ่หมดหรอก แล้วไปหายาฆ่าเชื้อกันนะ สิมานวลต่อพี่น้อง นะจ๊ะ น้ำจิ้มขมๆ แซ่บๆ อันนี้ก็สิ เดี๋ยวหายาฆ่าเชื้อสิมานวลกับหลานต่อจ้ะ พี่น้องจ๋า ฝากไว้คือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะ คิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมีหยังใหม่ๆ สิมาอัปเดตให้ฟังเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้าพี่น้อง ลาไปแล้วจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า ฝากเป็นกำลังแรงใจกันคือเก่าเนาะจ้า ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ